เอ่อคุณผู้ชมคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมผมจะมาบอกว่าจริงๆเนี่ยผมก็เห็นแล้วนะว่าในมอนสแตนเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดทุกที่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น Dragon Spin หรือว่าจะเป็นที่อื่นๆภายในตัวนี้ตัวตัวเมืองของมอนสแตนนะครับคือมันขึ้นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แหละแต่คือคลิปเนี้ยเราจะมาบอกว่ามันไม่จริงเสมอไปนะครับคืออ่ะแต่มันมีกล่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแต่ว่าผมเก็บไปละเพราะโอ้ไอ้กล่องข้างล่างเนี่ยหาง่ายนะครับแต่ว่าไอ้คือจริงๆอ่ะมันเป็นเมืองแรกเลยนะผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราครบแล้วแต่จริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเพิ่งเห็นนะมันยังเหลือกล่องอยู่ครับคือคือมันเป็น common sheet ก็จริงแต่ว่ามันมันก็ได้ของเหมือนกันนะเฮ้ยทำไปเล่นไปแล้วคือแบบมันคือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คิดนะคือจะมาบอกแค่นี้แหละครับว่าต่อให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแมปแล้วเนี่ยใช่ว่าจะไม่เหลือกล่องให้คุณเก็บอีกนะฮะมันก็ยังเหลืออยู่ดีต้องขอบคุณ Genshin Impact Interactive Map นะครับที่ทำให้ผมตามหากล่องทั้งหมด
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
แต่ที่มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ากล่องที่มันเก็บแล้วได้ Primo Gem เนี่ยมันหมดแล้วหรือเปล่าเขาก็เลยขึ้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็คิดว่ามันมันก็ควรมันควรค่าแก่การเก็บอยู่นะมันมันไม่ใช่ว่ามันไม่มี Primo Gem แล้วผมจะไม่เก็บนะผมผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ทุกคนครับอย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าคุณเก็บกล่องทุกกล่องครบหรือยังนะครับหรือว่าถ้าคุณไม่อยากเก็บก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าสำหรับคนที่อยากเก็บก็แนะนำให้มาตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะเล่นเนื้อเรื่องไปจนถึงซูเมรุแล้วเนี่ยมันก็ก็ก็ยังเหลืออยู่นะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย